สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 240,000 กิโลเมตรครับกำจัดจุดตายรถใช้แก๊ส Honda ไม่ทนแก๊สจริงหรือเปล่านะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจครับสำหรับ Honda CR-V 2.0 Gen 3 ครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ คันนี้นะครับ Honda CR-V 2.0 นะครับ เป็น Gen 3 ครับ วิ่งมา 243,599 กิโลเมตรครับ มีอาการคือตอนเช้าเครื่องเย็นนะครับ ติดเครื่องปุ๊บเครื่องสั่นเบาจะดับเลยนะฮะ ตอนนี้เครื่องร้อนแล้วนะครับ ก็ยังมีอาการสั่นให้เห็นนะครับ เราใช้ขวดน้ำนะครับ ตั้งบนเครื่องยนต์เลยครับ เพื่อทดสอบเบื้องต้นก่อนครับว่าความสั่นสะเทือนหรือแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากเครื่องยนต์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่คือเครื่องยนต์นะครับ มีอุณหภูมิที่สูงแล้วนะครับ ถึงอุณหภูมิทำงานแล้วยังสั่นขนาดนี้นะครับ ถ้าตอนที่เครื่องเย็นๆตอนสตาร์ทตอนเช้าครั้งแรกเนี่ยนะฮะ น่าจะสั่นรุนแรงเลยครับ เราสันนิษฐานว่ารถคันนี้นะครับมาเยอะขนาดนี้ แล้วติดตั้งระบบแก๊ส LPG นะครับ มีปัญหาแน่นอนครับ ก็คือระยะห่างของวาล์วต้องผิดเพี้ยนจากค่ามาตรฐานแน่นอนครับ เรามาดูกันนะครับ เรารู้สึกเลยครับว่าแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นสูงมากนะครับ แล้วเราสงสัยว่าเครื่องยนต์แต่ละสูบเนี่ยนะครับ มีการทำงานที่เท่ากันหรือเปล่านะครับ หมายความว่าแรงอัดหรือแรงจุดระเบิดที่เกิดขึ้นในแต่ละสูบเนี่ยนะครับ มีความสม่ำเสมอกันหรือเปล่า เพราะจะทำให้ตัวเครื่องยนต์มีแรงสั่นสะเทือนครับ เราจัดการทดสอบก่อนเลยครับว่าเครื่องยนต์แต่ละสูบนะครับ มีการทำงานที่แตกต่างกันไหมนะครับ โดยการ misfire นะครับทีละสูบครับ หรือการทำให้เครื่องยนต์สูบ ทีละสูบเนี่ยนะฮะหยุดการทำงานครับ แล้วตรวจจับค่าการทำงานของเครื่องยนต์ครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตรวจสอบสูบไหนนะครับ แล้ว เกิดการเปลี่ยนแปลงของแรงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับน้อยก็แสดงว่าสูบนั้นทำงานน้อยครับ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของเรานะครับที่ ทำได้นะครับ โดยประสบการณ์นะครับ เราจะรู้เลยว่าสูบไหนทำงานผิดปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราทำการทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็พบว่าเครื่องยนต์นะครับมีอาการที่ใกล้เคียงกันครับในแต่ละสูบครับ หมายความว่ามันเกิดกำลังอัดนะครับที่รั่วนะครับ หรือกำลังตกนะครับ ทุกสูบเลยนะครับ แรงสั่นสะเทือนก็เกิดขึ้นใกล้เคียงกันครับ แบบนี้นะครับ เครื่องมือทดสอบไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ อาจจะไม่รู้แต่ว่าประสบการณ์ของเราเรารู้ครับว่า เครื่องยนต์สูบไหนมีปัญหาบ้าง แต่อย่างเคสนี้นะครับ เครื่องยนต์ทุกสูบมีการสึกหรอหรือมีกำลังอัดที่ใกล้เคียงกันครับ เราจัดการนะครับตรวจสอบครับ เพราะข้อมูลที่เราได้มาก็คือใช้น้ำมันเนี่ยนะฮะ จะมีแรงสั่นนะครับมากกว่าการใช้แก๊สอีกนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแปลกมาก เราตรวจสอบระบบน้ำมันเชื้อเพลิงครับ แล้วพบว่าระบบน้ำมันเชื้อเพลิงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำการล้างระบบหัวฉีดแบบตรงนะครับ หรือว่า Super Deep Clean ครับ ซึ่งเราจะใช้เครื่องพิเศษของเราเนี่ยนะครับในการล้างระบบหัวฉีดครับ นอกจากนั้นนะครับ เราทำการตรวจสอบหัวเทียนครับ แน่นอนครับ รถใช้ระบบแก๊ส LPG นะครับ จะเกิดความร้อนสูงกว่านะครับการใช้น้ำมันปกติ เพราะฉะนั้นหัวเทียนนะครับ จะต้องเปลี่ยนนะครับ ทุกๆ 20,000 กิโลเมตร ไม่เกิน 40,000 กิโลเมตรครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเทียนชนิดไหนก็ตามนะครับ จำเป็นที่จะต้องตรวจแล้วก็เปลี่ยนนะครับ นอกจากนั้นนะครับระบบวาล์วครับ Honda เนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่าไม่ทนแก๊สจริงหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถทำให้ Honda ทนแก๊สได้ครับโดยการตรวจเช็ควาล์วและทำการปรับตั้งวาล์วทุกๆ 20,000 ไม่เกิน 40,000 กิโลเมตรครับควรทำพร้อมกับการเปลี่ยนหัวเทียนไปเลยนะครับ นี่นะฮะ เราทำการเช็ควาล์วและทำการตั้งวาล์วครับในทุกๆสูบครับ วาล์วมีทั้งหมด 16 ตัวนะครับ ID และ ไอเสียครับโดยธรรมชาติของรถติดแก๊สนะครับวาล์ว ID นะครับจะห่าง และวาล์วไอเสียก็จะชิดครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของรถที่ผ่านการใช้งานนะครับโดยเฉพาะรถติดแก๊สนะครับวาล์วไอเสียจะชิดเราจัดการปรับตั้งวาล์วทุกตัวนะครับจนเรียบร้อยแล้วครับและนี่คือเคล็ดลับของเรานะครับที่อื่นไม่มีนะครับโดยการใช้น้ำยาพิเศษนะครับในการบำรุงรักษาชุดวาล์วครับชุดวาล์วที่มีความละเอียดอ่อนนะครับและทำงานหนักมากเนี่ยนะครับเราจะต้องทำงานนะครับด้วยอุปกรณ์ที่ใช้นะครับแล้วก็ตัวน้ำยาทำความสะอาดตัวนี้นะครับจะเข้าไปทำความสะอาดนะครับวาล์ว Lifter Clean เนี่ยนะฮะจะเข้าไปทำความสะอาดระบบกลไกการขับวาล์วรวมทั้งระบบวาล์วแปรผันต่างๆด้วยนะครับตัวนี้พิเศษมากๆเลยที่จะ ช่วยนะครับบำรุงรักษาชุดวาล์วให้ดีครับหลังจากที่เราตั้งวาล์วเทน้ำยาทำความสะอาดบำรุงรักษาวาล์วไปแล้วนะครับเราทำการประกอบกลับเลยนะฮะชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเราทำการตรวจสอบนะครับลิ้นปีกผีเสื้อว่าเป็นยังไงนะครับปรากฏว่ามีคราบเขม่าเกาะที่บริเวณลิ้นปีกผีเสื้อจำนวนมากเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างทำความสะอาดครับซึ่งเดี๋ยวนี้ง่ายครับน้ำยาทำความสะอาดมีจำหน่ายทั่วไปนะครับเราจะการล้างทำความสะอาดแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือเทคนิคการล้างครับน้ำยาอาจจะหาซื้อได้แต่เทคนิคการล้างนี่นะฮะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ งานออกมาดีหรือเปล่าบางครั้งเราล้างเน้นความสะอาดนะครับแต่ทำให้รอบเดินเบาของรถเพี้ยนไปนะครับบางครั้งเสียหายทำลิ้นปีกผีเสื้อเสียหายนะครับต้องมีเทคนิคนะครับในการล้างทำความสะอาดครับ ซึ่งแน่นอนว่ารถยนต์แทบทุกรุ่นเนี่ยนะฮะที่เป็นระบบหัวฉีดเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเปิดลิ้นได้นะครับโดยการออนสวิตช์กุญแจแล้วก็ทำการเหยียบคันเร่งนะครับตัวลิ้นปีกผีเสื้อก็จะเปิดมาให้เราล้างทำความสะอาดนะครับแบบนี้นะครับแต่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับห้ามนะครับใช้มือดันหรือ ใช้ วัสดุแข็งนะครับงัดลิ้นปีกผีเสื้อโดยเด็ดขาดนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายได้แล้วก็องศาการทำงานของลิ้นปีกผีเสื้อก็จะเพี้ยนไปครับเราจะต้องมานั่ง reset ปีกผีเสื้อใหม่เป็นเรื่องวุ่นวายมากเลยนะครับหลังจากที่เราทำการล้างลิ้นปีกผีเสื้อเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเคล็ดลับของเราอีกอย่างหนึ่งครับก็คือดีท็อกเครื่องยนต์ครับการดีท็อกเครื่องยนต์นี่นะฮะก็คือการทำความสะอาดเครื่องยนต์ครับโดยไม่ถอดชิ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเราจัดการนะครับฉีดสารนะครับเพื่อที่จะเข้าไปนะครับทำความสะอาดภายในครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ID ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับท่อร่วม ID นะครับหัวเทียนห้องเผาไหม้หัวลูกสูบ วาล์ว ID และวาล์วไอเสียนะครับ catalytic oxygen sensor รวมทั้งท่อพักต่างๆนะครับและระบบท่อไอเสียต่างๆครับเราทำความสะอาดนะครับเราเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับรวมทั้งนี่คือเคล็ดลับของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำยาบำรุงรักษาหัวฉีดครับหรือน้ำยาล้างหัวฉีดครับ Gasohol Treatment อันนี้นะฮะหาซื้อได้นะครับหรือสามารถสั่งที่เราได้เลยนะครับสำหรับการบำรุงรักษาระบบหัวฉีดครับในการใช้งานนะครับเพื่อจะยืดอายุการใช้งานของระบบหัวฉีดครับเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไงบ้างครับปรากฏว่าเครื่องยนต์เดินนิ่มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราตั้งวาล์วแล้วเครื่องยนต์เย็นแล้วนะครับอุณหภูมิต่ำแล้วนะครับต่ำกว่าประมาณ 40 องศาหรือ 30 กว่าองศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเราสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยนะเครื่องยนต์เดินนิ่งเลยนะครับไม่สั่นเหมือนตอนที่ท่านเจ้าของรถแจ้งมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเกิดแรงสั่นสะเทือนมากโดยเฉพาะตอนเครื่องเย็นครับตอนนี้เครื่องยนต์เดินดีมากเลยนะครับ กำลังเครื่องยนต์นะครับถือว่าโอเคเลยครับ แบบนี้นะครับหลังจากที่เราปรับตั้งวาล์วทำการ tune up ไปแล้วนะครับกำลังเครื่องยนต์หรือแรงอัดเครื่องยนต์กลับมาดีแล้วครับ
บอกไก่
เรามาเปรียบเทียบกันครับระหว่างก่อนและหลังทำการ tune up นะครับถึงแม้เครื่องตอนมาจะร้อนแล้วนะครับแต่เห็นไหมครับว่าแรงสั่นสะเทือนที่ขวดเนี่ยนะครับชัดเจนเลยว่ามันแรงกว่าตอนที่เราทำเสร็จแล้วเคสนี้นะครับสวยงามนะครับจบสวยมากนะครับ งานออกมาดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้อีกยาวนานครับโอเคครับกลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับและใน EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ